ฟาร์มเกษตรเว็บไซต์ farmkaset.org สวัสดีค่ะ แนะนำอาหารเสริมพืชชั้นเลิศสำหรับสละ นอกจากสละแล้วยังใช้ได้กับทุกพืช ยารักษาโรคสละใบไหม้ ยาอินทรีย์ฆ่าเพลี้ย สารชีวภาพฆ่าหนอนปลอดภัย ใช้ได้กับพืชสวนพืชไร่ พืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ ปลอดภัย ไร้สารพิษจากฟาร์มเกษตรนะคะ เราส่งสินค้าฟรีถึงบ้าน ทั่วไทย ชำระเงินปลายทาง ซื้อเพียงขวดเดียว เราก็ส่งสินค้าให้ถึงบ้านนะคะ หากฟังจบแล้วต้องการโทรสั่งซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อหาเราที่โทร 0905928614 หรือ Line ID @ฟาร์มเกษตรค่ะ อาหารเสริมพืชสำหรับสละ ฉีดพ่นทางใบใช้ได้กับอุปกรณ์ฉีดพ่นทั่วไป และโดรนบินฉีดพ่น อาหารเสริมพืช ยารักษาโรคพืช และยาปราบศัตรูพืชคุณภาพสูงจาก FK ฟาร์มเกษตร ประกอบด้วยคุณภาพสินค้าดีๆ 4 อย่างดังนี้นะคะ 1. อาหารเสริมพืชชั้นเลิศ เร่งสละให้โตไว ใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรง สังเคราะห์แสงได้ดีตรา FK ธรรมชาตินิยม หรือเรียกสั้นๆว่า FKT ขนาด 1 ลิตรค่ะ 2. ยาแก้โรคพืชจากเชื้อรา IS มี 2 ขนาดให้เลือกคือขนาด 1 ลิตร และ 3 ลิตร เป็นยาอินทรีย์ แก้โรครา โรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อรา ยอดแห้งใบแห้งใบจุด ราสนิม ราน้ำค้างค่ะ 3. ยาแก้เพลี้ย มาคา มาคาขนาด 1 ลิตร เป็นยาอินทรีย์สำหรับป้องกันและกำจัดเพลี้ยชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไข่แจ้ เพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่นปีกลาย คือเพลี้ยชนิดต่างๆนะคะ 4. ยาป้องกันกำจัดหนอนไอกี้บีที ไอกี้บีทีขนาด 500 กรัม เป็นยาชีวภาพ ป้องกันและกำจัดหนอนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนม้วนใบ หนอนชอนใบ หนอนเจาะลำต้น หนอนเจาะกิ่ง เป็นต้น ปุ๋ยและยาจากฟาร์มเกษตรสามารถใช้กับพืชที่ต้องการฉีดพ่นทางใบและใช้กับการฉีดพ่นด้วยอุปกรณ์ฉีดพ่นทั่วไป และใช้กับโดรนบินฉีดพ่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลโดยละเอียด อัตราส่วนผสม และวิธีการใช้สินค้าของทั้ง 4 รายการ สินค้าจาก FK ฟาร์มเกษตรใช้ได้กับทุกพืชนะคะ 1. เมื่อต้องการเร่งให้สละโตไว ใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคได้ดียิ่งขึ้น ให้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต ฉีดพ่นด้วย FK ธรรมชาตินิยม เพื่อเร่งโต FK ธรรมชาตินิยม เป็นอาหารเสริมพืชชั้นเลิศ ลดต้นทุนปุ๋ย ได้ผลผลิตเพิ่ม 1 ขวดบรรจุ 1 ลิตร ผสมน้ำได้ 400 ลิตร ใช้ได้ประมาณ 5 ไร่ อัตราส่วนผสมคือใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 15-30 วัน 2. หากพบโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆ เช่น โรคใบไหม้ ใบติด กิ่งแห้งหักง่าย อาการยอดแห้ง ใบเหลืองแห้ง ใบจุด ราสนิม ราน้ำค้าง รากเน่า โคลนเน่า ฉีดพ่นด้วย IS สำหรับป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราชนิดต่างๆนะคะ ขนาด 1 ลิตร ผสมน้ำได้ที่ 400 ลิตร ใช้ได้ประมาณ 5 ไร่ และขนาด 3 ลิตร ผสมน้ำได้ที่ 1,200 ลิตร ใช้ในพื้นที่ประมาณ 15 ไร่ อัตราส่วนผสมคือใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วัน ต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง หมั่นสังเกตอาการ แนะนำให้ผสม IS ไปพร้อมกับ FK ธรรมชาตินิยม เพื่อช่วยให้เร่งให้พืชฟื้นตัวจากการที่โรคต่างๆเข้าทำลายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 3. หากพบเพลี้ยเข้าทำลายไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไฟ และแมลงปากดูดชนิดต่างๆ 1 ขวดผสมน้ำได้ที่ 400 ลิตร ใช้ได้ประมาณ 5 ไร่ อัตราส่วนผสม 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วัน ต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง หมั่นสำรวจต้นสละ โดยเฉพาะที่ปลายยอดและใต้ใบนะคะ แนะนำให้ใช้มาคากับ FK ธรรมชาตินิยมผสมและฉีดพ่นไปพร้อมกัน จะเป็นการช่วยให้พืชฟื้นตัวและแตกยอดใหม่ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ หากพบหนอน ไม่ว่าจะเป็นหนอนชอนใบ หนอนเจาะลำต้น หนอนเจาะกิ่ง พวกนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ IGBT ขนาด 500 กรัม 500 กรัม อัตราส่วนผสมคือ 25-50 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วัน ต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง ผสม ไอกี้ BT กับ FK ธรรมชาตินิยมเข้าด้วยและฉีดพ่นไปพร้อมกันนะคะ เนื่องจาก FK ธรรมชาตินิยมมีสารจับใบทำให้ไอกี้ BT เกาะใบได้ดียิ่งขึ้น คำแนะนำในการใช้ไอกี้ BT แนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงบ่ายไปหาค่ำ เพราะหนอนออกหากินตอนกลางคืนค่ะ สินค้าจากฟาร์มเกษตรหรือ FK เราส่งสินค้าให้ลูกค้าถึงบ้านทั่วไทย จัดส่งกับช่องทาง Shopee Lazada JD Central Facebook ฟาร์มเกษตร และเว็บไซต์ farmkaset.org ทุกช่องทางจัดส่งลูกค้าทั่วไทย ชำระเงินปลายทางค่ะ หากลูกค้าสะดวกโทรสั่งซื้อโทรที่เบอร์ 0905928614 หรือจะสะดวกแอดไลน์ก็ใช้ Line ID แอดมาได้ที่ @ฟาร์มเกษตร แอดตามด้วยฟาร์มเกษตรเป็นภาษาอังกฤษนะคะทำการแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร ทางเราทำการแพ็คของจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าถึงบ้านทั่วไทยชำระเงินปลายทางค่ะ หรือหากลูกค้าไม่สะดวกชำระเงินปลายทาง สามารถเลือกวิธีการโอนชำระเงินก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ฟาร์มเกษตรเว็บไซต์ farmkaset.org ขอบคุณค่ะ